ตอนนี้
วันนี้มาทำบุญบ้าน บ้านน้องนุชนะคะ มีคนมาร่วมทำบุญเยอะเลยค่ะ
แจกแจกที่กรวดน้ำนะที่กรวดน้ำแจกกัน อ่ามีมีใครมีใครไม่ได้บอก
อันนี้ก็จะทำการหยอดน้ำนะคะ
มีใครมีใครยังไม่ได้ที่กรวดน้ำบอก
ยังไงเจ้าของยังไง เอากระลาเลยเอากระลาเลย
อ่าไอ้เพื่อนไอ้เพื่อน
เจี๊ยบเจี๊ยบจ้ะ
อ่า เพื่อน เออเพื่อน มี อ่าฟัง
ทาน
เข้าใจมันไม่
อาหารทำบุญนะคะ
ไม่ถูกไม่ถึงเหมือนที่หลวงตาเคยเล่าให้ฟังแต่ว่า เวลาโยมไปทำบุญหาคนตายกับหลวงตาแล้วก็ไปทำบุญเห็นแล้วก็ไปเล่าให้ฟัง มันไม่ใช่หลวงตาเก่งแต่ว่าการทำถูกแล้วไปถึง
เยอะแยะเลย
อ่าไม่ได้สักแต่ว่าทำนะ ทีนี้พูดนี้เมื่อกี้พูดถึงเรื่องข้าวประดับดินก็คือวันดับเดือนเก้า พอพอข้าวประดับ
เฮ้ยเฮ้ย darling
Hej, hej. Grattis på sexåriga bröllopsdagen.
อ๋อ
Vi har varit gifta i sex år idag.
อ๋อ tack så mycket darling
Jajamän.
Tack så mycket
Mm.
แฟนให้ดอกไม้เซอร์ไพรส์นะคะ ครบรอบหกปีค่ะ การแต่งงานนะคะ ครบรอบหกปีค่ะ ทิมมี่ทิมมี่โอ้รถตู้ค่ะ สาธุขอให้ win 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 one million ค่ะ หกปีแล้วค่ะ แต่งงานกันมา ดี happy วันนี้นะคะ นอกจากเซอร์ไพรส์ ในวันครบรอบแต่งงานกันหกปีแล้วนะคะ เจี๊ยบก็จะมีเซอร์ไพรส์ต่ออีกนะ มาร์ทไม่บอก ก็อยากให้พี่น้องมาดูนะว่าฝรั่งเนี่ย เวลาเขา เอออยู่อยู่ด้วยกันเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะ ยืนยันนะคะว่าเจี๊ยบอยู่แต่งงานกันมา หกปีค่ะ แล้วเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์ต่อ วันนี้ทั้งวันไม่รู้นะ ตอนเช้าไปทำบุญกับน้องน้องนุช ที่ร้านของเขาค่ะ เออเนี่ย เราไม่รู้หรอกแฟนมีแต่บอกว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าจะเซอร์ไพรส์อะไร ค่ะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะหกโมงครึ่งออกจากบ้านจ้ะ เฮ้ย what we go
Vi ska åka och äta mat.
อ๋อ
Ja.
Jättebra va?
Jajamän.
Ja, ja, men hej darling.
Hej där.
We go, go.
Vi ska ha sexårig bröllopsdag idag.
อือหือ
Ska bjuda min vackra fru och två pojkar.
โอ้ tack så mycket two boy again
Ja.
ให้แจ็คจ้าไปลูกไปหวัดดีลูกหวัดดี นินจาแจ็คลูกเอ่อวันนี้คุณป้าเซอร์ไพรส์แม่เซอร์ไพรส์ที่บอกอ่ะ ก็ครบรอบครบครบหกปีเราแต่งงานกัน หนูดีใจกับแม่ไหมลูก
ใจครับ
โอเคลูกโอเคไป นินจาไปลูกไป ครับผม นี่นะคะ นี่ดูดิคะ โอ้โห แอปเปิลนะคะ โอ้โห ดกมากค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูแพร่ร้อนเนาะว่าเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูก่อนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูแพร่ร้อน แพร่ร้อนเนี่ย โอ้โห มันดกมากจริง ๆ ดกจนแบบเนี่ยค่ะดูค่ะ โอ้โห ตั้งหลายลูกเลยนะ ดูดิ โอ้โห สุดยอดมากเลย ใครอยากกินนะเพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆนะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะเอาไปให้กินค่ะ โอเคนะคะ ฝนฟ้าตกพอดีเลยค่ะ ลูกๆ เนี่ยฟ้าฟ้าพามาเนี่ยลูก ฝนกำลังจะตกเลย darling เร่งนะข้อมาสนอตวะ
Ja, stanna så mycket.
อืม We will have see the lane อามาดานาซอลีเด
Oj.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีดนตรีด้วยนะคะ อุ้ยน่ากลัวจังเลย นี่ค่ะ มีดนตรีด้วยค่ะ ฝนตกหนักมากเลยค่ะอุ้ยนี่เข้ามา หัวเปียกหมดเลย หัวเปียกหมดเลย อุ้ยฝนตกหนักมากค่ะ ดูดิค่ะ ดูดิค่ะเดี๋ยวให้ดูให้ดูค่ะ อุ้ย ฝนหนักมาก เดี๋ยวลูกๆก็เปียกกันหมดเลย ลูกชายเปียกหมดเลยนินจาเปียกเลยลูก ฝนตก <laughs> แจ็คไป เราไปหาที่นั่งลูก เออ เลี้ยงฝนฝนต้อนรับเรานะคะ ฝนต้อนรับเรานะคะ อุ้ยรุ่นตกแรงมากม้าชอบมากเลยฝนตกดูเด็กอุ้ยเหมือนพายุเลยค่ะ เออ อืม นี่ฝรั่งเข้ามาในร้านกันเต็มเลยนะคะ ดูดูดู อุ้ยฝนแรงมากเลยค่ะ อุ้ยมาฝนตกต้อนรับแล้วเนี่ย โอ้ my god ไหน darling ไหนไหนไหนยอติกะฮะ วิดีโอ
Är det något ställe där nere? Folk börjar gå ner och hit då istället.
เพื่อนนะคะสเตฟานแล้วก็เพื่อน เฮ้ย darling กินอาหารค่ะ ครบรอบ แต่งงานหกปีนะคะ วันนี้ก็ มีความสุขค่ะ นะคะ แล้วก็มากินกันที่ร้านอาหาร แฟนเซอร์ไพรส์ ก็ดีใจค่ะ ที่เขาแบบเออ โอ้ยลืมไปหมดเลย มีเรื่องให้คิดเยอะก็เลยไม่ได้สนใจนะคะ ดีใจค่ะเซอร์ไพรส์ค่ะ ดีใจมากมากที่สุดเลย วันนี้เป็นงานครบรอบ หกปีที่เราได้แต่งงานกันนะคะ เรามากินร้านอาหาร เราสามารถที่จะ เอ่อ บอกกับให้ทุกคนเห็นว่าในประเทศสวีเดนไม่ได้ มีใครแบ่งชนชั้นวรรณะกันนะคะ เราสามารถที่จะ ถ่ายได้ค่ะ พาลูกชายมากินด้วย แล้วก็เราก็มีเพื่อนสองคน มาด้วยค่ะ ก็เราสองคนด้วยนะคะ
Är det? Är du mätt nu då?
อืม
Ja, jättebra.
นี่ jättebra darling
Jättebra.
ตอนนี้เราก็มาได้เวลากลับกันแล้วนะคะ แจ็ค โอ้ยง่วงนอนแล้ว เดี๋ยวเรากลับแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะ กลับแล้ว แล้วเราแม่ก็นินจาโอเคไหมลูก โอเคนะ เราก็มาปาร์ตี้กันนะคะ เราก็จะกลับกันแล้ว นี่ นี่เพื่อนของเราเขาก็โสดด้วยนะคนเนี้ย ใครอยากได้นะคะ เดี๋ยวจะไปเมืองไทย จะพาเขาไปด้วย เขาอยากได้เมียไทย ค่ะ แล้วก็จะขอ จบการที่มากินเลี้ยงอะไรกันวันนี้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ้านค่ะ เพราะว่า ดูที่มาร์ทค่ะมาร์ทนะคะ นี่ฝนตกด้วยเนาะ นี่ร้านของเขานะคะ โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวค่ะ ฝนตกนะคะ อันนี้ร้านพิซซ่าที่เขาเคยมาซื้อกินนะคะ โอ้ย ไปไปไปค่ะ กลับบ้านกันค่ะ